เช้าวันที่ หก พฤษภาคมนะครับนี่มีงานเข้าอีกแล้วนี่ย้อนแสงก็แสงก็แสงงานเข้าเดี๋ยวนี้กำลังเตรียมของจะทำปลั๊กไฟที่ห้องพักครูชั้นสี่ต้องใช้ปลั๊กไฟใช้ท่อใช้รางที่พักสายสว่านกระแทกสว่านสายธรรมดานะครับเดี๋ยวเตรียมของก่อนนะ
A few moments later.
ได้ของน่าจะครบแล้วชุดหนึ่งอยู่ด้านนอกเดี๋ยวขึ้นไปทำกันไปทำไฟนะ <laughs> เอากล้องมันอยู่ตรงนี้ <laughs> ครับสถานที่มันจะเป็นลักษณะนี้เดี๋ยวเราจะติดแม่มุมนั้นแหละใต้มุมโต๊ะนี้หนึ่ง สองฝั่งนี้ด้านขวามือนะ เดี๋ยวต่อมาจากพื้นนี้เดี๋ยวเอาโต๊ะนี้ออกนี่คือแหล่งจ่ายของเราที่เราจะเอาไฟมาด้านซ้ายก็เหมือนกันไม่รู้ว่าใครมามั่งเกิดผู้ใดวะ อ่ะจัดสถานที่งานช่างไฟโซโล่เดียว วันนี้ต้องติดบล็อกลอยก่อนนะครับเดี๋ยวสายไว้เดินทีหลังติดท่อติดรางติดอะไรให้เรียบร้อยถ้าเราไม่เร่งทำตอนนี้จะมีครูเข้ามาเจ้าของมาวางซึ่งจะลำบากมากทีนี้เราต้องทำก่อนนะครับ เราต้องติดบล็อกก่อนนะครับ อ้าวไม่มีเลื่อย ใช้เลื่อยบากขอบนี้นะครับให้มันเข้ากับลักษณะของรางดอกโรตารี่ เจ็ดมิลหรือ หกจุดห้า ก็ได้นะครับเพราะว่าพุกเราใช้เบอร์เจ็ดแล้วก็ดอกดอกสกรูสกรูสกรูเกลียวปล่อยนั่นเราใช้เบอร์เจ็ดแล้วก็เลยต้องใช้ดอกสว่าน เบอร์เจ็ดแต่เราไม่มีดอกเบอร์เจ็ดเราใช้ หกจุดห้า งงปะวะ
A few moments later.
เอาให้เสร็จข้างหนึ่งดีกว่าภารกิจใหม่ติดแค่นี้นี่ไม่น่าจะทันครับ ตรงละขนาดนี้ เหลือนิดนึงเนี่ย อันนี้ดีสุด อ่าเข้ามุมแล้วมุมหนึ่ง เราจะเดินมานี่ชึบแล้วก็เลี้ยวไปนี่ แล้วใส่ บล็อกพัก ใช้นี้ทำเอานะครับเหลี่ยมนี้ เนี่ยเหลี่ยมนี้ ได้แอบมองเธอข้างด้วยน้ำเพลงนี่ครับการเข้ามุมจะได้ประมาณนี้แหละ สี่สิบห้าที่ผมว่าผมก็ตัดดีที่สุดแล้วนะอ้าวลืมถ่ายรูปก่อนการทำงานนะครับเดี๋ยวต้องถ่ายรูปส่งด้วยนะเดี๋ยวจะไปนี่แล้วเข้าบล็อกนี่ตรงนี้จะใช้ท่อเอานะครับ นี่เป็นขั้นตอนสุดท้ายตู้ถึงนู่นเลยแหละโต๊ะตัวหน้า อีกหน้าหนึ่งนะ
A few moments later.
ติดอุปกรณ์ก่อนแล้วเดินรางแล้วร้อยร้อยสายไฟนี่คือขั้นตอนนะครับ process ของมันเนื้ออาจ process ด้วยเพื่อนว่า ทีนี้ก็ย้ายไอ้พวกนี้ไปนู่น <laughs> แต่เปอร์เซ็นต์การแตกมันอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เรียบร้อย
A few moments later.
อึ๊บ พยายามเรียงสายให้ดีนะครับ คือรางแบบนี้เราจะเคาะ แรงมากไม่ได้นะ มันแตกครับ อะไรเนี่ย โอเค ฟึบเนี่ยตาอยู่นี้ต่อไปนี้อีกล็อตหนึ่งไป ปลั๊กคู่สามขาแบบมีกาว ผมเอาเมนเข้านี้ก็จบแล้ว มาถึงขั้นตอนนี้ระวังหน่อยนะครับ ผมไม่ได้ดับไฟนะ สะบัดแน่เลย ใครจะข้อแข็งกว่านั้นวะ หนึ่งเลย ถ้าอยากให้ง่ายกว่านี้ผมต้องเดินไปปิดไฟนะ แล้วก็ถอดออก พันเทประหว่างนี้ไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาเราร้อยสายเข้าไป ติดก็ขูดได้นะ ฉนวนบางยี่ห้อไม่ได้แข็งขนาดนั้นนะครับ เนี่ยถ้าผมไม่ไม่พันเทปไว้นะ ขูดแล้วตอนนี้ว่ามีการดันเข้าดันออกนะครับ การต่อไฟเนี่ยให้ต่อโหลดให้จบก่อนนะครับ แล้วค่อยเอาเมนเข้านะ ไม่ใช่ไปเอาเมนเข้าไปแล้วแล้วลอยอยู่จับไฟซีซัวไฟดูดเอานะ เรียบร้อยนะครับ ปิด ต่อใน junction box มันจะเป็นอย่างนี้แหละนะครับ แยกออกจากกันดีนะครับ ผมจะงอสายในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัดออก จุดต่อมันจะมีเหลือให้อยู่สล็อตหนึ่งนะครับ ง้างไม่ได้นะเพราะเผื่อสายไม่น้อยเกิน ผมจะเริ่มจากการต่อกาว เอากาวเสียบก่อนนะครับ สีเขียว ผมจะเสียบกาวก่อน แล้วผมก็จะเสียบสีน้ำเงิน neutral นะครับ แล้วผมจะเสียบสีน้ำตาลนะครับ ถ้าให้ดีก็ดับไฟเลยครับ ดูให้ดีนะครับ คำนวณสายก่อนว่าเราจะโค้งไปยังไงนะ แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ neutral โอเค เข้าแล้ว ต่อให้เราเสียบ neutral ไปแล้ว เราไม่รู้ว่าไฟมันมานี่หรือเปล่านะ แล้วก็ไม่สมควรจะไปจับนะครับ อย่าลองดีนะ เรียบร้อยนะครับ จบ แล้วก็ไป หรือเสียบโหลดเอาก็ได้ ถ้าเราเอามิเตอร์วัด เราจิ้มเข้าไปนะครับ จะบอกอยู่ว่าด้านหน้าว่าลายกับ neutral นะครับ เอาสีดำเสียบ neutral แดงเสียบลาย ต้องขึ้น สองร้อยสามสิบ นะครับ หรือ สองร้อยยี่สิบ เลขมันกลับหลังกันเป้าวะ นะครับ เรียบร้อย ความจำเกือบเต็มพอดีอ่ะ โอ้ทุกคน วันนี้วันที่ หก พฤษภาคม ฝั่งขวามือเดินเข้ามานะครับ เรียบร้อยไปแล้ว เดี๋ยววันจันทร์ไปฝั่งนู้น ไปลุยฝั่งนู้น ไปให้จบนะครับ <laughs> ผมสวัสดีก็สวัสดีครับ มาปิดงานที่เราค้างอยู่นะครับ ทำไฟอีกฝั่งหนึ่ง ปิดใส่ตรงนี้ แล้วบล็อกพัก นี่แบบฝั่งนี้ เดินมาแต่นี้ยังไม่ได้เก็บงาน พวกเริ่มเอาของมาวางแล้วสิ เปิด ฝั่งนู้น ชึก
A few moments later.
ทุกคน งานเข้าแล้ว งานเข้าแล้ว งานเข้าตรงที่ว่าเขาเรียกอะไรแกรนิตหรือหินอ่อนเนี่ยมันหลุดออกมานะครับ เนี่ยมันหลุดอย่างนี้ แล้ว ข่าวร้ายคือเราไม่มีกาวยาแนวนะ จะใช้วิธีการลักไก่ใช้ซิลิโคนยาแนวก่อนนะครับ เพราะว่ามันสามารถเก็บงานได้เหมือนกันในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเราทำจริงๆ เราต้องใช้ยาแนวกระเบื้องนะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีเรื่องนี้ไปก่อน ทำมาถึงตรงนี้แล้ว ด้วยความไว แต่ว่ามันเสียเวลาตรงที่หาไอซิลิโคนนี่แหละ ผมจะบอกว่า จะใช้ค้อนดันเอา แทงพลังนิดนึง หลังจากนั้นเราจะยาแนวเก็บขอบตรงนี้ด้วยนะครับ เก็บขอบนี่ขอบนี่นะครับ ก็ขอย้ำอีกรอบนะครับว่าไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องนะครับเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับทีนี้จะเอานี้ติดแล้ว แล้วก็เดินรางยังฝั่งนู้น พิวอยากจะคุยยังไม่กล้าเลย ขนาดไม่เคยเป็นเสือปืนไว ตะกี้ลืมเจาะรูนะไม่งั้นมันไม่อยู่ โอเค หน้ากากสามช่องหาไม่เจออันหนึ่งเดี๋ยว modify นี้โดยใช้เมื่อยนี่แหละเล็มให้มันเป็นแบบนี้ เออ ครับผมถึงจุดนี้ก็จุดที่สำคัญนะครับ ผมไม่ได้ดับไฟนะ วันนี้เป็นความชำนาญเฉพาะตัวนะครับ อุบัติเหตุเกิดได้ตลอดเวลานะครับถ้าเราประมาท นี้ให้เราเสียบกาวก่อนนะกาวนิวตันแล้วก็ลายนะครับ ลักษณะนี้ให้เกิดความเคยชินเนาะ สีน้ำตาล เพราะว่าคนถ้าคนช่างไฟเขาทำงานเขาก็จะรู้นะครับ แค่ว่าสีมันแตกต่างกันเท่านั้นก็พอละ แล้วก็เอาซิลิโคนยาแนว เก็บกวาดพื้นที่ เรียบร้อย เสร็จแล้วครับทุกคน สลับกล้องหลังดีกว่านี่ เสร็จแล้วครับเป็นรูเดี๋ยวเราซิลิโคนยาแนวเก็บกวาดให้เรียบร้อย ชิดเข้าเหลี่ยมอันนี้จริงๆก็จะปาดฝายาวมานี่นะแต่ว่ามันมีเศษประมาณนี้ก็เลยเอาเลยนี่เรียบร้อย ปิดฝาใส่น็อตเก็บของ นี่เก็บงานเสร็จแล้วเรียบร้อย ฝั่งขวา ฝั่งซ้ายเออเก็บหมดแล้วพอพอประมาณหนึ่งนะเรียบร้อยปิดจ็อบเก็บของกลับบ้านกลับอะไรจะไม่ได้เลิกงาน นะ เก็บของบานนี้ใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ